สวยมากครับข้างใน ตรงนี้นอกจากจะเป็น ศูนย์กลางการศึกษา ของพระปริยัติธรรมและการศึกษาธรรมะแล้วยังเป็นสถานที่ชมวิวธรรมชาติด้วยนะฮะตรงนี้ อันนี้มณฑปฮะ มณฑปครอบรอยพระพุทธบาทครับ วัดพระพุทธบาทตากผ้านี้จะ ตั้งอยู่ระหว่างยอดเขา ม่อนช้างและดอยเกลือ วัดนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของลำพูนนะฮะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะ